พี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรก พา ยายไป หาถ่าย YouTube ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็ สิไปถ่ายเริ่มต้นที่โคราชโอ้บ่แม่นโทษทีที่หนองคาย ก็เลยที่ขี่รถไฟไปพายายมาถ่ายอยู่สถานีรถไฟให้ยายหวัดดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีจ้า แม่ปล่อยบาลี่จ้า
ครับผม ครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งสถานีรถไฟอำเภอโนนสะอาด ครับ นี่คือสถานีรถไฟอำเภอโนนสะอาดนะครับ อำเภอโนนสะอาดเนี่ยเป็นอำเภอของ เขากิติชัยบาลีนี่แหละครับอยู่ เราห่างบ้านเราห่างจาก สถานีรถไฟนี่ ประมาณโลกเคือง บ้านเรานะครับ ออกจาก โนนสะอาดมันก็จะไปห้วยเกิงห้วยเกิงนี่เก้ากิโลนะครับ นี่ ครับ พี่ให้พี่น้องเบิ่งทั้งพี่ นะครับ ทางรถไฟ
ลงไปนี่ไหม
บอก
ลงไปรถไฟ
ไปเราเอาตั้งแต่ตามนี่แหละ ครับนี่คือสถานีรถไฟหลังจาก
มันจะได้ มันจะได้เห็นรถไฟนะ
โควิด เข้ามา รถไฟก็เงียบครับสถานีรถไฟก็มีอยู่สองคนเท่านี้ล่ะ ครับ
มีคนโดยสาร
มีอยู่สองคนเท่านี้สถานีรถไฟ ถ้ารถเที่ยว จากโคราชจะไป หนองคาย ไปเริ่มต้นการถ่ายทำ YouTube ที่หนองคาย ก็จะค่อยทยอยไปเรื่อยๆนะครับเพราะมื้อนี้เป็นมื้อแรก นะครับที่ยูทูบเบอร์เปิดโอกาสให้ ถ่ายทำ คือบอกง่ายๆก็บ่ได้บล็อกบ่ได้ล็อกนะครับ ครับนี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่คือ ครับ ถ้าไปทั้งพี่เขาเอิ้นว่าไปทั้งใต้ ไปทั้งใต้ก็สิไป กรุงเทพ ไปกรุงเทพจะไปทั้งใต้เนี่ยมันจะไป อำเภอเขาสวนกวางนะครับเขาสวนกวางนี่เก้า สิบสามกิโลนะครับ เขาสวนกวางสิบสามกิโล นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ อำเภอโนนสะอาด นี่คือทางใต้
อืมโนนสะอาด
นะครับทางเขาเรียกว่าทางใต้นะครับ ครับ เงียบมิดจัด นะครับ ผู้โดยสารมีเท่านี้แหละครับ แล้ว กลับขึ้นไปสถานี ที่เป็นนั่งเล่นอยู่สถานี ตรงนี้คือบ้านพัก เจ้าหน้าที่รถไฟเพิ่น นะครับ บ้านพักที่สถานีเนี่ยมันจะมีอยู่สองหลัง นะครับ หลังหนึ่ง
สถานีโนนสะอาด
ครับ
สถานีรถไฟโนนสะอาด
เจ้าก็ประดับประดาสวยงามอยู่ครับ ดอกไม้ดอกไหล
รถไฟโนนสะอาด
ต้น ไม้ประดับ นะครับต้นไม้ประดับ อืม ครับ ขึ้นนี่ขึ้นทางเหนือครับ ถ้าขึ้นทางเหนือนะไม่สิ้นสุดที่หนองคาย ต่อจากหนองคายไปก็จะเป็นสาธารณรัฐ ประชาชนลาวประเทศลาว
โยธาไปยังไง
ไปง่ายๆนะครับ
โยธาไปยัง
ครับ สถานีรถไฟอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี ครับมาตรงนี้ก็เป็น สถานที่จำหน่ายตั๋วนะครับ รถไฟกับตั๋วเพิ่นก็ยังใช้ได้คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่นก็ยังใช้ได้อยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง พี่น้องมีบัตรสวัสดิการ
โยธาโนนสาโนนสาสอง
แห่งรัฐพี่น้องก็สามารถมา
จบก่อนนี้จบเรื่องนั้น
สี่ห้าสี่ห้าสองศูนย์โนนสาครับ
จบงาน
ครับถูกต้องครับ ครับผม ครับครับ มีสองห้าห้าเก้า
ครับนี่ครับตารางเพิ่นให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับตาราง สถานีรถไฟก็ยัง จนแบบ สมัยเก่าๆสมัยดึกดำบรรพ์อยู่ ครับ เพิ่น เป็นสมัย ตั้งแต่ตั้งใหม่ๆมั้งอาคารหลังนี้คาดว่า
ใส่น้องพันค่ะ
ต้นครับผม
ไปสองค่ะ
ขอบัตรประชาชน
ขอบัตรประชาชนบัตรประชาชนไปใส่ตา
ครับ อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆในพี่ให้น้องเบิ่ง
เอ้า
เพียงส่ำนี้นะครับ
ตาบัตรประชาชนจะไปใส่
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้แน่เด้อครับ
เช่น